นะ มีความสุขอีกอันหนึ่งคือความสุข ในอริยมรรคนะ ความสุขในอริยมรรค เวลาจิตมันตัด ตัวนั้นจิตก็จะเป็นอุเบกขาหรือมีความสุขมีสองชนิดบางคนเป็นอุเบกขา บางคนเป็นจิตที่มีความสุขประกอบด้วยนะประกอบกับจิตที่เกิดอริยมรรค ถัดจากจิตที่เกิดอริยมรรคก็เกิดจิตที่เกิดอริยผล จิตที่เกิดอริยผลเนี่ยบางท่านมีความสุขนะ บางท่านก็เป็นอุเบกขา อุเบกขานั่นนะเป็นความสุขที่ประณีตนะ เพราะตัวความสุขนะยังเป็นความหวือหวาอยู่ นะตัวอุเบกขาเนี่ยมันประณีตนะ สงบ สิ่งที่มีความสุขเป็นลำดับลำดับไปนะ นี่ความสุขจากการปฏิบัตินะ นี่พอเราภาวนาไปเรื่อยๆนะ จิตเราก็หลงโลกน้อยลง เมื่อจิตหลงโลกน้อยลงนะมาชวนให้เราไปยุ่งกับโลกจิตมันไม่อยากไปยุ่งนะ อย่างพระมาอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยอยู่กันนานๆบางทีมีธุระต้องกลับบ้านนะ ญาติทางบ้านตายหรือผู้ใหญ่ตายอะไรเงี้ยต้องไปไม่ไปก็น่าเกลียด ไปที่บ้านนะ นึกว่ากลับบ้านแล้วจะมีความสุขเหมือนที่เคยมี พอไปถึงบ้านท่านะอยากกลับวัดทันทีเลย เห็นนะโลกนี้มีแต่ความวุ่นวายนะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราจะรู้สึกอย่างนี้เลยนะ ที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเราแล้วไม่ใช่ที่ที่เหมาะกับเราอะนะ อย่างตอนหลวงพ่อเป็นฆราวาสนะ หลวงพ่อไม่ชอบไปศูนย์การค้านะ ยิ่งศูนย์การค้าที่วัยรุ่นเยอะเนี่ย ไปแล้วเวียนหัวมันรู้สึกแปลกแยกที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเรานะ ที่สำหรับเราก็คือที่สงบที่สงัดนะ อยู่ลำพังดีที่สุดสบายที่สุด เนี่ยพอใจมันคุ้นเคยกับความสงบนะใจมันจะคลายออกจากโลก มันจะเห็นว่าโลกนั้นไม่ได้ของดีของวิเศษเลยโลกมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความทุกข์นะหาสาระหาแก่นสารอะไรไม่ได้ อย่างเราเห็นคนเพื่อนฝูงเรานะนั่งกินเหล้าเฮฮา เมื่อก่อนเราก็กินเหล้าเฮฮาเหมือนเขาแหละ พอเรามาปฏิบัตินานเข้านานเข้าเราไปเห็นนะ เห็นเขากินเหล้ากันนะเรารู้สึกไม่ได้มีสาระอะไรสักนิดเลยนะ บางทีเห็นเหมือนซากศพกินเหล้าอยู่นะ ใจมันรู้ว่า คนเหล่านี้ไม่นานก็ตายแล้วล่ะ ก็ยังหลง ไม่รู้จักว่าตัวเองจะต้องตาย เมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยนะบางคนก็ตายเร็วบางคนก็ตายช้า นะมันหลงโลกอยู่งั้นนะเพราะมันไม่เคยรู้เลยว่ามันจะต้องตาย นะตายเมื่อไหร่ก็ไม่แน่นะนึกว่าจะอยู่นานอาจจะไม่นานก็ได้นะ เนี่ยพอเราภาวนานะเราจะเห็นนะโลกนี้น่าเบื่อ โลกนี้น่ารังเกียจโลกนี้สกปรก ใจมันคลายออกจากโลกนะ มันจะยิ่งมีความเด็ดเดี่ยวมีความมุ่งมั่นในการภาวนามากขึ้น